กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกลับมาพบกับ 2noobs Overwatch Center Point นะครับ วันนี้เราจะมาสั้นๆนะวันพุธเรามีคลิปออกวันพุธแล้ววันอาทิตย์นะครับ ก่อนเที่ยงนะฮะ วันนี้เรามาสั้นๆก็คือจะพูดถึง map ใหม่ก่อนคือ Eichenwalde นะครับ ตอนนี้เล่นได้ใน PTR แล้วใครที่ลองเล่นแล้วลองมาคุยกันนะครับ ผมลองไปสัมผัสมาแล้วล่ะเดี๋ยวก็จะเล่า สิ่งที่ผมสัมผัสแล้วก็วิเคราะห์ต่างๆนะครับ อันที่ 2 ก็คือสรุปOverwatch Atlantic Showdown นะครับ ว่าผลเป็นยังไง ใครชนะใครแพ้ทีมไหนมาทีมไหน มาวงแลนแล้วเล่นไม่ดี แล้วจบด้วยสุดท้ายก็คือโชว์ skin ใหม่ของ Reinhardt นะครับหัวข้อแรกกันก่อนนะครับ ก็คือ map ใหม่นั่นเองคือ map ที่ชื่อ Eichenwalde นะครับด่านที่อยู่ในปราสาทเนาะแล้วมีพื้นที่สูงมากมายนะฮะในเนื้อเรื่องก็คือเป็นปราสาทข้าง Black Forest ที่ Bastion หลับนั่นแหละแล้วกลุ่ม Bastion ต้องการมาตีเยอรมันนะครับ Reinhardt และกลุ่ม Crusader ก็เลยยืนหยัด ต่อสู้ที่ปราสาทนะครับทำให้กองทัพเยอรมันสามารถตี Omnic แตกได้ แล้วผมก็ลองเล่นแล้วใน PTR ครับ ก็คือใครอยากลองตอนนี้ก็ PTR เปิดให้ลองเล่น ผมมองว่าทีมงานอาจจะคิดว่ามีปัญหาเรื่อง balance ของ map นะครับ ที่ ฝ่ายป้องกันอาจจะได้เปรียบในเพราะว่ายึดพื้นที่สูงได้นะครับส่วนตัวผมมองเล่นแล้วมองว่า ฝ่ายป้องกันอาจจะได้เปรียบจริงๆ เพราะว่ามีพื้นที่สูงมากมายให้ขึ้นไปยึดก่อนนะฮะ ปักหลักยึดไว้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าทีมบุกนี่กว่าจะขึ้นไปกว่าจะอะไรนี่ลำบากมาก แล้วก็มีช่องซ้ายขวาหน้าหลังที่ทีมบุกก็ต้องคอยระวังนะครับ ว่าจะมีฝ่ายป้องกันเข้ามาโจมตี แล้วก็มีทางมากมายมีห้องเยอะแยะนะครับ แล้วเท่าที่ผมลองเล่นดูรู้สึกว่าสนุกมากนะครับสำหรับฝ่ายป้องกันนะครับ ฝ่ายโจมตีอาจจะลำบากนิดนึงต่อสู้ยากเพราะ map มันสั้นด้วยไง ทีมงานอาจจะออกแบบมาให้ต่อสู้กันถี่มากนะฮะ ก็ทำให้ จะรู้สึกว่าบุกยากนิดนึงตายบ่อยอะไรอย่างนี้ แล้วตัวที่ผมคิดว่ามาแน่ในสำหรับด่านนี้ก็คือพวกที่ขึ้นที่สูงได้ง่ายนะครับ อย่างเช่น Windowmaker แล้วก็ตระกูลชิมาดะที่ไต่กำแพงได้นะครับ Hanzo Genji นะฮะ ส่วนแทงก็จะเป็น Winston กับ D. Va เนาะ Winston กระโดดขึ้นไป ผมลองกระโดดนะ มันจะขึ้นจุดสูงสุดไม่ได้ แต่ว่ามันจะขึ้นไปที่ใกล้ๆจุดนั้นได้นะครับ D.Va นี่คือดีสุดเลย สามารถบินไปขึ้นไปตรงจุดสูงสุดจุดไหนก็ได้นะครับ ตัวนึงที่เห็นได้ชัดก็คือ Junkrat หนึ่งคือมันกระโดดขึ้นที่สูงได้ใช้ระเบิดแล้วก็กระโดดขึ้นไปใช่ไหมครับ แล้วก็ด่านนี้มีห้องมากมายซึ่ง Junkrat เนี่ยถ้าใครรู้ว่าสู้ในห้องนี้ลำบากมากเจอระเบิดยิงตายแต่ก่อนอะไรอย่างงี้ระเบิด Junkrat สู้ในห้องนี้เสียเปรียบสุดๆ Junkrat ก็เลยจะเหมาะกับด่านนี้มากๆครับตัวหนึ่งที่อาจจะขึ้นที่สูงได้ลำบากเหมครับก็คือต้องยิงกำแพงแล้วก็ไต่กำแพงขึ้นไป แต่ว่า ที่มีประโยชน์มากคือมันจะมีเขาเรียกว่า choke point ก็คือจุดแคบๆที่ทีมบุกต้องบุกเข้ามานะครับ ก็ใช้ Ice Wall ปิดได้นะครับ ก็จะนึกถึงคล้ายๆด่านฮานามุระเนาะประตูแรกที่เข้ามาใช้ Ice Wall ปิดนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ ด่านนี้มี choke point ประมาณ 3-4 จุดนะฮะตรงสะพานทั้งหลายจะเป็น choke point นะครับ ก็มองว่าเล่นแล้วสนุกดีนะครับ แต่ด่านนี้มันไม่ค่อย balance อ่ะด่านกันในทีมป้องกันนี่ได้เปรียบมากๆนะครับ ก็ใครที่อยากลองอะไรก็ลองไปเล่นได้แล้วใครที่เล่นมาแล้วก็คอมเมนต์กันด้านล่างครับ คุยกันว่าสนุกไม่สนุก ทีมงานควรปรับอย่างไรหรือว่า คิดว่าตัวนี้มาแน่อะไรอย่างนี้ก็คุยกันด้านล่างเลยครับครับ ไปหัวข้อต่อไปครับ สรุปผล Overwatch Atlantic Showdown นะครับ งานแลนงานแรกของ Overwatch เลยทีเดียว เงินรางวัล 100,000 เหรียญนะครับ เป็นการนำ ทีมจากยุโรปมาสู้กับทีมอเมริกา คือถ้าแข่งออนไลน์เนี่ย ทีมจาก 2 ทวีปเขาจะ ไม่สู้กันเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่อง network นะครับ ความเร็ว lag ping เยอะอะไรอย่างเงี้ย ทีมที่ชนะก็คือทีมที่ชื่อ Rogue นั่นเองครับ ชนะ Cloud9 ครับ ทีมอันดับ 2 ของอเมริกา ผมเศร้ามาก ผมเชียร์ทีมนี้เลยนะครับ แต่ว่ามาแพ้ทีมร่วมภูมิภาคคือ Reunited นะครับ แล้วก็ลงมาเจอ Complexity แล้วก็ได้เข้า Playoff ไปเจอทีมสุดแกร่งอย่าง EnVyUs นะครับ เป็นทีมอันดับหนึ่งของโลกนะครับ แต่ว่า Rogue สามารถชนะไปได้ 3-2 นะฮะ บอกตรงๆ แมตช์นี้มันมาก ผมโพสต์ไว้ในเพจด้วยครับ ก็ใครที่กดไลค์เพจผมอยู่ก็เข้าไปดูได้นะฮะ แล้วไปนัดชิงเป็นการ rematch ระหว่าง Reunited กับ Rogue นะครับ ซึ่ง Rogue ก็ชนะไปเลยถึง 3-1 นะฮะ ถือว่าสนุกมากแมตช์นี้นะครับ แล้ว Rogue ถือว่า perform ดีจริงๆ ทีมก็มี Teak เป็น DPS นะครับ แล้วก็ AKM ถ้าใครชอบ DPS คนไหนก็ไปดูได้นะฮะ แต่ว่ามันมีเรื่องราวว่าจริงๆ เนี่ย Teak เคยอยู่ทีมเดียวกับลูกทีมของ EnVyUs นะครับ ทีก็ขอออกไปเพราะว่ามีความเห็นไม่ตรงกันในการสร้างทีม คือเขาไม่ได้ทะเลาะกันนะ แต่รู้สึกว่าเฮ้ยสร้างทีมแบบนี้ดีกว่าอะไรอย่างนี้ เพื่อนมาเก็บเพื่อนกันเองนะฮะ ถือว่าเป็นงานที่สนุกนะครับ ก็พูฟได้หลายอย่างว่าทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยโปรบางทีโกงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอมางานแลนทุกคนก็ยังโชว์ฝีมือเหมือนเดิมแต่ที่เล่นออนไลน์อยู่นะฮะ แล้วก็ เป็นงานที่สนุกน่าชมก็คือมองว่าแต่ก่อน EnVyUs เนี่ยชนะมาตลอด 57 เกมแล้ว Rogue มาหยุดได้ ก็มองว่าทีมมันเริ่มสูสีแล้วล่ะ แบบว่าเริ่มมี organization มาซื้อทีมไป แล้วก็เข้ามาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ฝึกซ้อมด้วยกันนะฮะ ส่วนงานต่อไปก็คือเป็นงานใหญ่มาก เป็นงาน Overwatch Open นะครับ ของ E-League จัดที่แอตแลนตาประเทศอเมริกานะครับ เงินรางวัลถึง 300,000 เหรียญเลยทีเดียว ก็เริ่ม เล่นกันเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะครับ ก็ใครชอบใครก็ติดตามดูกันได้นะครับ ต่อไปผมก็ มี skin ใหม่มาโชว์นะครับ ก็คือ skin Reinhardt Legendary นั่นเองนะฮะ ผมชอบมากเลยนี่มันจะมี 2 สีนะเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้เป็นสีทองสีดำผมชอบอันนี้มากก่อนสงคราม Omnic นะฮะ ระหว่างสงคราม เสร็จแล้วปุ๊บ โอ้สวยจริงๆดำกับทองเสียปุ๊บ พอสงครามนี่จบปุ๊บตายปั๊บ <laughs> ลาขึ้นไอวี่ขึ้นนะครับก็เป็นสีเขียวนะฮะ แล้วก็ คอนมันก็จะมีไอวี่ขึ้นไว้นะเดี๋ยวผมโชว์ใครชอบ skin อันนี้ก็เก็บเงินซื้อนะครับ1,000 เหรียญทองซื้อได้แน่นอนไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับกดไลค์กดแชร์ใครอยากคุยเรื่องกับด่านใหม่เล่นแล้วใน PTR มีความคิดเห็นยังไงก็ แชร์กันมาได้ครับด้านล่างคอมเมนต์เลย แล้วถ้าใครเชียร์ทีมไหน Cloud9 EnVyUs คุยกันได้มาทับผมก็ได้ผมเป็นแฟน Cloud9 แพ้ตกรอบแรกเลย นะครับ แล้วก็ Subscribe Channel เราไว้นะครับเพราะคลิปเราออกวันพุธก่อนเที่ยงแล้วก็วันอาทิตย์ก่อนเที่ยงนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับกดไลค์กดแชร์ครับบ๊ายบาย